งานแห่ปราสาทผึ้งวัดโพนไทรงามบ้านน้อยท่าสะแกชาติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ต้นผึ้งก็หรือปราสาทผึ้งนี้เป็นประเพณีทางพุทธศาสนาที่ทำขึ้นเป็นเพื่อพุทธบูชานะคะ ประชาชนบ้านน้อยก็ยังยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนี้นะคะ ก็จะแห่กันช่วงเช้าแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะสำหรับการทำปราสาทต้นผึ้งเนี่ยก็จะทำโครงไม้ไผ่ขนาดเล็กตกแต่งด้วยปราสาทขี้ผึ้งกับกล้วยดังนั้นแล้วก็เอาเนี่ยแหละค่ะขี้ผึ้งนะคะเคี่ยวมาหลอมแล้วก็ทำเป็นดอกไม้ส่งในแม่พิมพ์นะคะแล้วก็มาตกแต่งเป็นแฉกตามต้องการนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตกแต่งให้เรียบร้อยตามปราสาทต้นผึ้งนะคะ วันนี้ก็มีประชาชนนะคะ ชาวบ้านน้อย แล้วก็ประชาชนใกล้เคียงนะคะ มาร่วมงานกันอย่างมากมายบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ด้านหลังก็จะมีการแห่นะคะ เรียกว่าเป็นปัจจัยนะของชาวบ้านที่มาร่วมกันทำบุญนะคะ ในปีนี้นะคะนี่ค่ะ ชาวบ้านก็มาร่วมกันทำบุญกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นี่มีการ แห่เครื่องเสียงมาด้วยนะคะเพื่อความคึกคักนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศทั้งเช้านี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะคะ สนุกสนานมากๆเลยประเพณีแห่ต้นผึ้งนี้นะคะ ก็มีเป็นประจำทุกปีนะคะ หลังสงกรานต์นะคะที่วัดโพนไทรงามบ้านน้อยท่าสะแกชาติการนะคะนี่นะคะ นี่เลยมาดูกันเลยนะคะ สนุกกันจริง ๆ มากเลยจริง ๆนะคะเนี่ยงานนี้ก็มีแต่บรรดาแบบอาจจะเป็นผู้สูงวัยเล็กน้อยนะคะ มาร่วมกันในงานพิธีวันนี้นะคะ อย่างไรก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ